เรื่องน่าทึ่งของหอยทากหลับข้ามปี คุณรู้หรือไม่หอยทากบางชนิดสามารถจำศีลได้นานถึง สาม ปี นี่ไม่ใช่เรื่องตลกแต่เป็นความจริงที่น่าทึ่งเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่เราอาจมองข้ามไป หอยทากทำได้อย่างไร พวกมันจะสร้างเมือกหนาๆปิดปากเปลือกเพื่อป้องกันการสูญเสียน้ำและลดอัตราการเผาผลาญพลังงานลงต่ำสุด การจำศีลเป็นกลไกการเอาชีวิตรอดที่สำคัญสำหรับหอยทากโดยเฉพาะในสภาพแวดล้อมที่แห้งแล้ง หรือมีอุณหภูมิที่ไม่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิต พวกมันจะรอจนกว่าสภาพแวดล้อมจะกลับมาเอื้ออำนวยอีกครั้ง ถึงจะตื่นจากการจำศีล และกลับมาทำกิจกรรมตามปกติ นอกจากความสามารถในการจำศีลแล้ว หอยทากยังมีเรื่องน่ารู้อีกมากมาย เช่น พวกมันมีฟันเล็กๆนับพันซี่บนลิ้น และสามารถเคลื่อนที่ได้โดยการปล่อยเมือก หอยทากเป็นสัตว์ที่ปรับตัวเก่ง และมีความสำคัญต่อระบบนิเวศช่วยย่อยสลายซากพืชซากสัตว์ เรื่องราวของหอยทากยังไม่จบแค่นี้ ถ้าคุณอยากรู้เรื่องราวที่น่าทึ่งของสัตว์โลกตัวเล็กๆเหล่านี้อีกอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแชร์วิดีโอนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคอนเทนต์